สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ คาบนี้เนี่ยเป็นคาบวิชาประวัติศาสตร์ คาบที่แล้ว เราได้ทำแบบทดสอบวิชาประวัติศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนทำได้กันไหมครับ คาบนี้นะครับ ครูจะมาสรุปพัฒนาการของชุมชนเนี่ย แต่ละอย่างและ นะครับผม ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ จะมีการพัฒนาต่อเนื่องมาเป็นระยะระยะเลย ไม่ว่าจะเป็นจากสมัยหินเก่า หินใหม่จนถึงสำริด ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์จนถึงประวัติศาสตร์ นะครับผมเรามาดูสมัยหินเก่า สมัยหินเก่าเนี่ยนะครับ มนุษย์มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ อาศัยอยู่ตามถ้ำและเพิงผาใช่ไหมครับ เพราะว่า ยุคสมัยหินเก่าเนี่ยยังไม่รู้จักการสร้างบ้าน การทำที่อยู่อาศัยนะครับผม ก็จะใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ตามเพิงถ้ำต่างๆนะครับ เขาเนี่ยจะเลี้ยงชีพด้วยการเก็บของป่าล่าสัตว์ และใช้หินเป็นเครื่องมือ เพื่อหาอาหารและล่าสัตว์นะครับผม ลักษณะเครื่องมือของ หินเก่าเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมครับว่าเป็นแบบไหน เป็นแบบหินทื่อๆเลยใช่ไหมครับ หามาได้ก้อนหนึ่งก็เอามาพันกับไม้แล้วก็เอามาล่าสัตว์เลยใช่ไหมครับ ซึ่งจะแตกต่างกับสมัยหินใหม่และสมัยสำริดนะครับเรามาดูสมัยหินใหม่จนถึงสมัยสำริดกันนะครับ มนุษย์เริ่มมีความรู้จักเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ มีการสร้างบ้าน ที่อยู่อาศัยและมีระเบียบแบบแผนในการใช้ชีวิตมากขึ้น เช่น มีพิธีกรรมในการฝังศพใช่ไหมครับ การฝังศพก็จะมีอะไรครับ มี เครื่องประดับต่างๆ อยู่ในหลุมฝังศพด้วยใช่ไหมครับ และมีผู้นำชุมชนก็คือเหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผม มีการนำ ใยพืชมาทอเป็นผ้าทำลวดลายลงบนเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับผม และรู้จักนำโลหะ เช่นสำริดเหล็กมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพ และล่าสัตว์นะครับ แล้ว สมัยหินใหม่จนถึงสมัยสำริดนี่นะครับ มีการติดต่อกับชุมชนอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตที่พื้นที่ท้องถิ่นของตัวเองไม่มีเนี่ยก็ต้องเอา ของที่ใน พื้นที่ของตัวเองมีเนี่ยไปแลก ในสิ่งนั้น มานะครับผม ต่อมา ในชุมชน แต่ละแห่งเนี่ยนะครับ จะมีการพัฒนาที่แตกต่างกันนะครับ จากหลักฐานที่ค้นพบเนี่ยแสดงว่าชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีการพัฒนาที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่น ชุมชนที่ใช้เครื่องมือเหล็ก ก็จะมีอะไรครับ มีเหล็กเนี่ยมาทำเป็นเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอบ เบ็ดดักปลาใช่ไหมครับ ชุมชนที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือเหล็กเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่ใช้หินใช้ไม้ในการล่าสัตว์ต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่ก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ จากหินไม่ขัดมาเป็นหินขัด จากหินมาเป็นสำริด จากสำริดมาเป็นเหล็กต่างๆนะครับผม ต่อมา ชุมชน ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น มีการติดต่อซื้อขายจาก ชุมชนภายนอกใช่ไหมครับ หลุมฝังศพเนี่ย ของไม่ว่าจะเป็นชาวยุคหินเก่าหินใหม่ต่างๆเนี่ย ล้วนแล้วเป็นแหล่งโบราณคดี ที่สำคัญของประเทศเราทั้งนั้นเลย จะทำให้เรารู้ว่า ยุคแต่ละยุคเนี่ยเกิดในพ.ศ.ไหน ยุคแต่ละยุคมีตัวหนังสือใช้แล้วหรือยังนะครับผมเรามาดูกันสมัยหลังเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัยหินใหม่เนี่ยนะครับผม มีโครงกระดูกมนุษย์ฝังอยู่ใต้ดิน มีการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ อาจจะเป็นไปว่าแหล่งโบราณคดีหลายๆแหล่งเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่า สมมติ แหล่งโบราณคดีชุมชนยุคหินใหม่ทางภาคตะวันออกนะครับผมได้รับความรู้ในเรื่องการขุดหลุมฝังศพมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็จะนำพิธีเนี้ย ไปแผ่กระจายไปถ่ายทอดสู่ภาคต่างๆ ภาคต่างๆก็เอามาปรับใช้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาพบของที่มาจากต่างแดน แสดงว่า มีการติดต่อซื้อขายกับชุมชนภายนอกใช่ไหมครับ ต่อมา ชุมชนท้องถิ่นที่ได้รับความเจริญจากภายนอกเนี่ยครับและได้พัฒนา ความก้าวหน้าด้านต่างๆเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ จากอายุหลักฐานแสดงว่าชุมชนบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีได้ใช้สำริดก่อนที่อื่น นะครับผม ชุมชน บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีอยู่ภาคอะไรครับ ภาคอีสานใช่ไหมครับหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะว่าชุมชน บ้านเชียงเนี้ยได้ใช้สำริดก่อนภาคอื่นๆ เพราะว่าถ้าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย จะถูก นำไปอยู่ในหลุมฝังศพด้วยใช่ไหมครับพอไปอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยมันก็จะเกิดตะกอนเกิดสนิมต่างๆใช่ไหมครับการทับถมไปทับถมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับพอนักโบราณคดีปัจจุบันเนี่ยมาขุดพบเจอเนี่ยเขาก็ได้ตรวจสอบว่ามีความหนาขนาดนี้ คือกี่ปีความหนาขนาดนี้คือกี่ปีเขาก็สามารถสันนิษฐานได้จาก เครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมต่อมาเครื่องไม้เครื่องมือสำริดเนี่ยได้กระจายไปชุมชนใกล้เคียง เรารับเข้ามาเราก็ต้องแพร่กระจายอยู่แล้วใช่ไหมครับต่อมา จึงสันนิษฐานว่าชุมชนอื่นได้รับการใช้สำริดจากชุมชนบ้านเชียงและแสดงถึงความก้าวหน้าในด้านการดำรงชีวิตมากขึ้นนะครับผม ต่อมา ชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์หลายแหล่ง อยู่ในภูมิภาคต่างๆใช่ไหมครับได้มีความเจริญต่อเนื่องจนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์สมัยประวัติศาสตร์เนี่ย คืออะไรอ่ะ นักเรียนจำได้ไหม สมัยประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่มีการจดบันทึกหรือ ตัวหนังสือ พอเราเริ่มใช้ตัวหนังสือก็ไก่ขอไข่ขอควายเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือเป็นการยืนยันแล้วว่าเข้าในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ สมัยประวัติศาสตร์นะครับเป็นสมัยที่ชุมชนนั้นต้องมีตัวอักษรบันทึกเรื่องราวหลักฐานตัวหนังสือที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบ บนดินแดนไทยจนถึงปัจจุบันคือ ศิลาจารึกที่ ปราสาทเขาน้อยจังหวัดสระแก้วนะครับ พุทธศักราช พ.ศ. 1180 เกิดกันแล้วหรือยัง ยังใช่ไหมครับครูก็ยังไม่ได้เกิดเหมือนกันครูเกิดพ.ศ. 2533 ตั้งแต่ คาบหน้าเป็นต้นไป เราจะเข้าการเรียนในเรื่องของสมัยประวัติศาสตร์ แล้วนะครับ คาบนี้เนี่ยเราจะจบกันอยู่ที่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เราจะไม่เรียนกันแล้วตั้งแต่คาบหน้าเป็นต้นไปเราจะมารู้ว่าประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย มีเมืองอะไรบ้างมีแคว้นอะไรบ้างมีการสร้างบ้านเมืองอย่างไรมีพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันคาบหน้านะครับสำหรับคาบนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ